เขาและคุณถูกกำหนดให้มาเป็นคู่กัน เขาคือใครขออภัยบอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย Wheel of Fortune พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู เก้าถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก คิงถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟ แปดถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ สามเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน มังกรพฤษภกันนะคะ มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุน้ำ คนธาตุดิน เป็นคนที่ใจเย็นค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ปรับปรุงตัวเองอยู่เสมอ เรียนรู้พัฒนาตัวเอง ไม่หยุดอยู่กับที่ ชอบเข้าสังคม รู้จักคนเยอะ Network Connection ช่างพูดช่างคุยนะคะ เป็นคนที่แก้ไขปัญหาเก่งนะคะ มีเสน่ห์ทางวาจา โน้มน้าวใจสรรหาคำพูดนะคะ บุคลิกเหมือนเป็นคนที่มีความเจ้าชู้ มีเสน่ห์จากคำพูด การเล่นหูเล่นตา แต่จริงๆ เป็นคนที่ไม่คบกับใครพร่ำเพรื่อนะคะ ให้เส้นแค่เป็นเพื่อน คนคุยนะคะ แต่ว่าหากว่าเปิดใจให้กับใครหรือจริงจังให้กับใครจริงๆ ค่อนข้างที่จะคิดเยอะ ค่อนข้างที่จะใช้เวลาค่อนข้างนานนะคะ เหมือนเป็นคน friendly เหมือนเป็นคนที่เจ้าเสน่ห์ ชอบบริหารเสน่ห์ แต่จริงๆแล้วเป็นคนที่ห่วงเนื้อห่วงตัวพอสมควรนะคะ แล้วก็แม้ว่าจะเป็นคนที่ร่าเริง พูดเก่ง ชอบเข้าสังคม ชอบพูดชอบคุย ชอบทักคนนั้นคนนี้ แต่เวลาที่สบายใจที่สุดคือเวลาที่ได้อยู่ตามลำพังนั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าใครที่ถูกกำหนดมาให้เป็นคู่กับคุณนะคะ ใครที่ถูกกำหนดมาให้เป็นคู่ของคุณ The Star นะคะ พลังงานของคนราศีกุม สองไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู เด็กถือไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ The Hermit พลังงานของคนราศีกัน สิบดาบ พลังงานของคนธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุลมราศีกัน เป็นคนเรียบง่าย ติดดิน เป็นคนที่ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร โลกส่วนตัวสูง ไว้ใจใครยาก แต่ไม่ใช่คนที่เรื่องมากหรือว่าโวยวายอะไรนะคะ เข้าสังคมได้ พูดได้ คุยได้ มีความเก่ง มีความรอบรู้ โดยเฉพาะเรื่องที่สนใจ จะศึกษาจนเชี่ยวชาญนะคะ เป็นคนที่อาจจะเป็นแนว คนเรียบร้อย คนขยันเรียน คนขยันทำงาน คนที่ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร คนที่เรียนเยอะ คนที่จบสูงก็ได้นะคะ งานหนัก งานเยอะ งานยุ่ง ชีวิตมีแต่งานนะคะ สิ่งที่ต้องการเป้าหมายในชีวิตก็คือความมั่นคงในชีวิต ชีวิตที่เรียบง่ายนะคะ ไม่ขัดสน ไม่จน แต่ไม่ถึงขั้นว่าจะต้องรวย หรือว่าเป็นมหาเศรษฐีก็ได้ แต่ขอให้ชีวิตมีความราบเรียบ มีความเรียบง่าย มีความสุขแบบพอเพียงก็ได้นะคะ ชีวิตอาจพบเจอเรื่องราวแย่ๆ ผ่านการล้มเหลวมาก่อน ผ่านความเจ็บปวดเสียใจที่หนักหนามาก่อน จนไม่ต้องการอะไรแล้ว ขอแค่ความเรียบง่ายในชีวิตก็พอ ก็เพียงพอแล้วนั่นเองนะคะ เขาเป็นคนไม่ค่อยไว้ใจใคร ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร ทำอะไรเองได้ ไปไหนเองได้ มีความสุขดีกับการที่ได้อยู่ตามลำพัง ชอบอะไรที่เป็นธรรมชาติป่าเขามากกว่าแสงสี มากกว่าคนเยอะๆ ไม่ชอบพูดชอบคุยกับใคร แต่หากต้องพูดก็พูดได้ โดยเฉพาะเรื่องราวที่เขาศึกษามา เขาเรียนรู้มา เขามีความเชี่ยวชาญ เขาจะพูดเรื่องนั้นได้ดีกว่าเรื่องราวทั่วไป หรือว่าเรื่องที่เขาไม่ได้สนใจนั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าทำไมเขาจึงเป็นคนที่ถูกกำหนดมาให้เป็นคู่กับคุณนะคะ ถูกกำหนดมาให้เป็นคู่ในเรื่องอะไรนะคะ ทำไมคนคนนี้ถึงถูกกำหนดมาให้เป็นคู่ของคุณ หนึ่งไม้นะคะ การสานสัมพันธ์ การเริ่มต้นใหม่ ชีวิตใหม่ สิ่งที่รอคอยนะคะ ค่อยเป็นค่อยไปสม่ำเสมอความตั้งใจนะคะ เดิมๆไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ ความรักไม่ได้เกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลัน ในขณะเดียวกันก็เหมือนเป็นน้ำซึมบ่อทรายรักซึมลึกนั่นเองนะคะหนักแน่นมั่นคงจริงใจเติมเต็มกันและกันชีวิตจะดีขึ้นนะคะ ชีวิตจะไม่ฉวัดเฉวียน ชีวิตจะไม่โลดโผน ชีวิตรักจะไม่โลดโผนมากนัก แต่ว่าจะมีความหนักแน่นค่อยเป็นค่อยไป แต่ว่าจะมีความสุขกับการเริ่มต้นในครั้งนี้ ต่างคนต่างมีชีวิตที่ดีขึ้นหลังจากที่ได้พบได้เจอกัน เป็นความสุขใจเป็นความสบายใจของกันและกันนั่นเองนะคะสิบเหรียญนะคะ ครอบครัวความมั่นคง ความอบอุ่น การสร้างครอบครัวนะคะ หลังจากที่ได้พบได้เจอกัน ดวงของคุณทั้งคู่จะส่งเสริมแล้วก็ support กันมากๆนะคะ การอยู่ด้วยกัน การสร้างครอบครัว การเงินที่ดีขึ้นนะคะ มีแต่เงินนะคะที่ขึ้นมาเนาะ หนึ่งไม้ก็เป็นการเริ่มต้นใหม่ สิ่งดีๆ สิ่งที่รอคอยนะคะ การสานสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ ความรักเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไป แต่มีความมั่นคงมากๆนะคะ แล้วก็การเงินก็ดี การเงินไม่ติดขัด หรือตัวเขาจะเป็นคนที่ support คุณทางด้านการเงิน เป็นคนหาเงินด้วย หรือถ้าหากว่าคุณทั้งคู่หาเงินเก่งเหมือนกันทั้งคู่นะคะ การเงินก็จะดีขึ้นนะคะ หลังจากที่มีกันและกันเนาะ จากที่ดีอยู่แล้วก็จะดีมากขึ้นกว่าเดิมด้วย เพราะว่าเป็นพลังงานของการเงินที่แบบไม่เจ็บ ไม่จน มีกินมีใช้ มีเก็บเลยนั่นเองนะคะ จริงจัง ตั้งใจ หนักแน่น พลังงานความรักไม่ใช่รักแบบฉาบฉวย ไม่ใช่รักแบบโรแมนติก สุดซึ้ง หวานปานน้ำผึ้ง อาจจะไม่ใช่ขนาดนั้น เป็นความรักแบบผู้ใหญ่ค่อยเป็นค่อยไป แต่ว่ามีความมั่นคง มีความจริงใจ พอเลือกที่จะคบกันแล้ว เหมือนกับมีความจริงจัง แล้วก็มีเป้าหมายเดียวกันนะคะ ก็คือการมีกันและกัน การสร้างครอบครัว เป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งคนรัก เป็นทั้งคู่ชีวิตนะคะ สู้ไปด้วยกัน ฝ่าฟันไปด้วยกัน แต่ว่าพลังงานของคุณทั้งคู่ เป็นคู่รักที่ไม่ได้มีปัญหาประเด็นอุปสรรคอะไรเข้ามาขัดขวาง สามารถก้าวผ่านทุกๆสิ่งทุกๆอย่างไปได้ตาม step ตามระยะเวลา ยิ่งเรียนรู้ ยิ่งรู้จักกัน ยิ่งสนิทสนมกันมากขึ้นนะคะ แม้ไม่ได้หวานหยดแต่ก็มั่นคงมากๆ แล้วก็ชีวิตของคุณทั้งคู่จะเป็นปึกแผ่นจะมีความมั่นคงมากขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็เขาคนนี้จริงจังกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ จริงจังกับคุณมากๆนั่นเอง เพราะว่าเขาถูกเซตมาแล้วให้เป็นคู่ของคุณ เกิดมาเพื่อเป็นคู่ของคุณ support คุณ เติมเต็มคุณ แล้วก็เกื้อหนุนให้ชีวิตของคุณดีขึ้น ในขณะเดียวกันชีวิตของเขาก็ถูกเซตมาให้คู่กับคุณอยู่แล้ว หลังจากที่คุณทั้งคู่ได้พบได้เจอกันนะคะ ได้คบกันได้อยู่ด้วยกัน ก็เติมเต็มแล้วก็ support กันและกันทั้งคู่นั่นเองนะคะ เรามาถามไพ่ไพ่เวลากันดีกว่านะคะว่าขอช่วงเวลาที่มีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับพลังงานของคุณทั้งคู่ อาจจะเป็นวันที่คุณทั้งคู่ได้พบได้เจอกัน หรือว่าวันเวลาที่มีความเกี่ยวข้องกับพลังงานของคุณทั้งคู่ก็ได้นะคะ เพื่อยืนยันเนาะหรือว่าเพื่อ confirm นะคะว่าเขาคือคนที่ถูกเซตมาแล้วให้เป็นคู่ของคุณนะคะ ขอพลังงานของเขาและคุณที่เกี่ยวข้องกันหน่อยนะคะทัวรัสราศีพฤษภนะคะ ยี่สิบเอ็ด เมษาถึง ยี่สิบ พฤษภานะคะ เลขสี่นะคะ มีเลขสองตรงนี้ด้วยนะคะ แคนเซอร์ราศีกรกฎ ยี่สิบสอง มิถุนาถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคม มีเลขสี่นะคะ มีเลขหนึ่งนะคะ แล้วก็อาริสราศีเมษนะคะ ยี่สิบเอ็ด มีนาถึง ยี่สิบ เมษา ตัวเลขที่มีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับพลังงานของคุณทั้งคู่นะคะ มีเลขสอง เลขสี่ เลขหนึ่งนะคะ แล้วก็ มีราศีพฤษภ ยี่สิบเอ็ด เมษาถึง ยี่สิบ พฤษภา ราศีกรกฎ ยี่สิบสอง มิถุนาถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคม ราศีเมษ ยี่สิบเอ็ด มีนาถึง ยี่สิบ เมษา หากว่าคุณทั้งคู่ยังไม่ได้พบได้เจอกัน ก็ใกล้มากๆแล้วที่จะได้พบได้เจอกัน คนที่ถูกเซตมาให้เป็นคู่ของคุณนะคะ คนที่ถูกกำหนดมาให้เกิดมาเพื่อเป็นคู่ของคุณนั่นเองนะคะ